เลขเด็ดไทยรัฐมาแล้วครับผม วันที่ สิบหก เดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีตัวไหนไปชมกันเลยครับพี่น้อง ไปเลยชมกันแล้วโปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยเด้อพี่น้อง สวัสดีครับผม